Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts are all in vain. Who will pick you up when you've lost everything? Does it all become for granted with a wedding ring? Oh, there must be more. There must be another way. There must be conscience.
สวัสดีครับผมป้องนะครับสำหรับ episode ที่ 2 ของการเดินทางด้วย campervan ของเรานะครับ วันนี้เราตื่นเช้ามาเราก็อยู่ที่ริมอ่าวนางอยู่แล้วนะครับ ก็เล่นทรายเล่นน้ำกันจนหนำใจ อาบน้ำล้างตัวแล้วก็กินข้าวกันในรถเลยครับ ซึ่งเราก็กินกันง่ายๆนะครับ กินขนมปังก็ซื้อจาก 7-Eleven ครับเจ้าประจำเพราะว่าที่นี่มีอาหารเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่ลวกอะไรอย่างนี้นะครับ กินแล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารนะครับเหยาะแม็กกี้นิดหน่อยจะบอกว่าแม็กกี้ที่เขาให้มามันเล็กนะครับ เราก็เลยต้องใช้ของตัวเองสำหรับเด็กๆนะครับ อยากกินขนมปังกับนูเทลล่าก็อันนี้เป็นนูเทลล่าที่เราแวะซื้อมาจากที่แมคโครนะครับ ทั้งหมดนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่เราทำนะครับ ก็แค่เล่าให้ฟังเฉยๆอย่างเซเว่นอย่างเงี้ยเราก็กินเป็นประจำอยู่แล้ว พวกนมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ซื้อมาตั้งแต่วันก่อนนะครับ วันแรกเลยที่เราแวะที่แมคโครของทุกอย่างดี กินก็กินในห้องแอร์นะครับ ริมทะเลนะครับ พร้อมหน้าดีมากๆเลยครับสำหรับ campervan กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ง่ายครับ สามารถล้างจานในรถได้เลยนะครับ เพราะว่ามีอุปกรณ์มาครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นตัวฟองน้ำหรือว่าน้ำยาล้างจาน แต่น้ำยาล้างจานที่ให้มาอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อเพิ่ม หลังจากล้างเสร็จก็มีผ้าเช็ดจานให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราควรจะเช็ดให้แห้งแล้วก็เก็บเข้าที่นะครับ ไม่งั้นเวลาขับรถแล้วมันจะโป้งเป้งน่ารำคาญ หลังจากที่ล้างจานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขับรถไปที่ลานกางเต็นท์ของหาดนพรัตน์ธาราเพื่อที่จะเติมน้ำที่เราได้ใช้ไปนะครับ แล้วก็เอาพวกสิ่งที่อยู่ในตัว cassette toilet นะครับ ไปทิ้งที่หาดนพรัตน์ธารานะครับ ก็มาแล้วก็อย่าลืมจ่ายค่าบริการนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่วันนั้นใจดีมากก็คือเขาถามว่าผมนอนหรือเปล่า ผมไม่ได้นอนเขาก็ไม่คิดเงินครับ โอเคครับ ตอนนี้เราออกจาก ตรงหาดนพรัตน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปจุดชมวิวเสม็ดนางชี ซึ่งก็จะเป็นที่ที่เราจะไปนอนชมวิวเสม็ดนางชีกันคืนนี้นะครับ เราก็จะเอา campervan ไปจอด ไม่ต้องจองนะครับ เราก็ไปจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า plan เนี่ยมีการเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า ที่จริงเนี่ยเรากะอยู่ที่เนี่ย2 คืนนะครับ วันนี้จะพาเด็กๆออกไปดำน้ำ day trip แต่ว่า เมฆมันเยอะคือเดี๋ยวมีเมฆเดี๋ยวไม่มีเมฆอะไรอย่างเงี้ยมีแดดผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ กลัวออกไปแล้วคลื่นลมแรงขึ้นมา เดี๋ยวจะเมาเรือกันหมด เพราะฉะนั้น ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราย้ายไปพังงาเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีจังหวะเนี่ยก็ อาจจะพาไป day trip ไปพวกซิมิลันแทนก็สวยเหมือนกัน ไปทุกวันเดี๋ยวเด็กๆก็เบื่อครับ จริงๆก็ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปเลยครับ ใช้เวลาจากที่นี่ไปเนี่ย2 ชั่วโมง 3 นาที ผมเข้าใจว่าพังงาจริงๆก็มีที่เที่ยวเยอะนะ ก็เดี๋ยวลองไปหาดูนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางไปเดี๋ยวลอง search ดูว่ามีอะไรน่าพาเด็กๆไปเที่ยวบ้าง ต้องอย่าลืมนะครับเรามาครอบครัวเนี่ย อะไรที่เราอยากดูไม่ใช่อะไรที่เด็กอยากดูเสมอนะครับ ก็ โอเค ประมาณนี้ครับ ระหว่างทางไปพังงาก็มีที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่เราแวะได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือเขาขนาบน้ำซึ่งเราจะแวะทานข้าวกลางวันกันที่นี่ด้วยครับ โอ้ครับ อันนี้เรามาเที่ยวตรง เขา ขนาบน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเรานั่งพาเด็กๆนั่งเรือออกไปที่เขาขนาบน้ำกัน เรือนะครับก็ เรือนะครับ500 บาทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรากินข้าวกลางวันด้วยนะครับ เขาก็เลยคิดเป็น800 บาทเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันดีกว่า เด็กๆ นี่นะครับเขาเอาเรือมารับเราละนี่นะครับเขาขนาบน้ำเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนปลาวาฬกำลังกระโดด นี่เหมือนปลาวาฬแบบขึ้นมาจากน้ำเลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือ อนุสาวรีย์ ปูดำปู monster ใหญ่มากใช่ไหมพี่อยู่ ไป โอ้ มาได้ตอน แดดร้อนแต่ว่าเรือก็มี ร่มนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเป็นไร
ไปพี่โยนำไปเลยเดินไปเลยให้ไม่อะไรเลยลูก
ทำไมไม่มีที่กั้นอยู่บนด้านนี้
นี่ พอยืนแล้วมันจะเป็นดึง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 เห็นไหม ไปพี่โยไปลงเลยลูก
จับหลังคาระวังไฟมันจะสถิตนะครับ เดี๋ยวไม่หรือว่ามันลงตรงนี้
อุ้ย
มันจะสถิตนะครับ
ไม่เป็นไรลง
ความร้อน
พี่โยเดินเข้าไปข้างในเลยลูก ให้มา
ไม่เป็น
นี่ไงเหยียบ แล้วก็เหยียบลงมา เหยียบไปเลย
บนนี้มันมี
มาไป
บนนี้มีไหม
โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมนี่เด็กๆพร้อมยังไว้มาสิ
สำหรับเขาขนาบน้ำนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนที่มาที่พังงาเนี่ยได้ลองมาเที่ยวนะครับสำหรับผมเนี่ยมันเป็นภูเขาหินที่เหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือหน้าตาเหมือนปลาวาฬกระโดดขึ้นมาจากน้ำนะครับแต่อีกหนึ่งเหตุผลที่เรามาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเรามีเป้าหมายจะมาทานข้าวกลางวันที่ร้านอาหารที่อยู่บนเกาะนะครับหลังจากมาถึงนะครับ
ก็ค่อยๆไปค่ะ ใช่ลูกมันจะได้ไม่ฟิกซ์ไง
ก็ เดินไปตามทางที่เขาขนาบน้ำเนี่ย
ไป โอ้
จะมีถ้ำนะครับที่สามารถเดินขึ้นไปได้
อันนี้มันดูเหมือน กะโหลกเลยใช่ไหมครับ
ตอนเดินไปเนี่ยมันจะมีหินรูปหัวกะโหลกไม่รู้ทุกคนจะเห็นเป็นหัวกะโหลกเหมือนผมหรือเปล่านะครับพอเดินขึ้นไปเนี่ยจะมีไฮไลท์เลยกันสำหรับผมนะครับเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นโครงกระดูกจริงหรือเก๊นะครับแต่ผมเดาว่าเป็นโครงกระดูกเก๊เพราะว่าเด็กๆแม้แต่เด็กนะครับยังคิดเลยว่ามันเป็นโครงกระดูกเก๊เพราะมันใหญ่กว่าโครงกระดูกอื่นๆเนี่ย
นี่ โบนที่
2-3 เท่านะครับแล้วก็มีพวกรูปปั้นนะครับของทหารญี่ปุ่นแล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกโบราณคดีนะครับถ้ำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยนะครับแล้วก็มีแสงลอดออกมาสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยผมบอกเลยว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะครับที่สามารถถ่ายสวนแสงออกไปได้หลังจากนั้นนะครับเราก็นั่งเรือต่อไปเพื่อที่จะไปลอดอุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์ต้นโกงกางนะครับซึ่งเราจะสามารถลอดได้เนี่ยขึ้นอยู่กับระดับน้ำในวันนั้นนะครับก็คือต้องไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไป
ลมเย็นเลยใช่ไหม
เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของคนที่มาที่นี่ที่ผมแนะนำให้ไปนะครับโดยเฉพาะพวกสายถ่ายรูปนะครับถ้าชอบนี่คือตรงนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับระหว่างที่วิ่งเข้าไปนะครับนี่มันจะสวยงามนะครับเป็นลักษณะนี้เลยโอ้ผมเห็นคนอื่นๆที่ถ่ายรูปมาสวยๆเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับถ้ามีเวลาแนะนำให้มาเยี่ยมเยียนที่นี่ครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปในนั้นก็ไปนั่งบนเรือได้เลย โอ้โหสวยมากเลย โอเคครับนี่เรามากินกันที่มะหญิงนะครับนี่ร้านนี้อร่อยแนะนำ เรามากินหลายรอบแล้วอุ้ยทำร้านใหม่ ตอนแรกหน้าตามันไม่เป็นอย่างนี้มาม้านี่เขาทำใหม่ โอ้ใหญ่กว่าเดิม นั่งนี่ก็ได้ นี่ปลาอยู่ในกระชัง
หลังจากทานข้าวกลางวันกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินทางต่อไปที่จุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลีนะครับ ซึ่งที่นี่สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องจองด้วยนะครับ ก็คือไปที่หน้างานได้เลย จุดนี้เนี่ยหน้าตาก็คือเหมือนกับที่เสม็ดนางชีนะครับ ไปถึงเนี่ยก็ติดปัญหาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือกิ่งไม้นะครับ รถเราใหญ่เข้าไม่ได้ พี่ที่เขาดูแลร้านก็ใจดีนะครับ จัดการตัดกิ่งไม้ให้เราเลยครับ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลีนะครับซึ่งสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยแล้วก็ที่นี่ก็มีบ้านพักด้วยนะครับ มาเนี่ย ทุลักทุเลมากนะครับคือต้องบอกว่ารถเนี่ยดีมากๆคือทางขึ้นเนี่ยชันมากๆก็ขึ้นมาได้อย่างสบายแล้วก็ วันนี้คนเยอะเพราะว่าเป็นวันหยุด long weekend นะครับพี่ที่เขาดูแลร้านเนี่ยก็แบบใจดีมากนะครับจริงๆคือเข้าไม่ได้ เขาแบบว่าตัดต้นไม้ทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่ารถเราอ่ะมันสูงนะแล้วมันก็เป็นสี่เหลี่ยมเข้ามามันก็จะติดกิ่งไม้เขาตัดทิ้งหมดเลย นั่นแหละสุดยอดเลยนะครับก็เดี๋ยวผมเริ่ม set up ก่อนเลยครั้งนี้ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับคือตอนที่ขึ้นรถมาเนี่ยแบตมันมี37นะครับ แล้วก็ ขับมาถึงก็มี37เท่าเดิมผมยังนึกว่าจะเต็มเพราะเมื่อวานเนี่ยมันเต็มตลอดเวลา ก็ โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เอาเครื่องปั่นไฟมาเพื่อการนี้นะครับเดี๋ยวเราจัดการชาร์จไฟก่อนเดี๋ยว จัดที่ให้เด็กๆนั่งแล้วก็ปั่นไฟ
ก็เอาพวก
I saw
เพชรไปไหนแล้วอะ
two bell. The two bell. เป็นแพ็คอยู่ ไม่ไอไม่อันนี้พี่ทำอันนี้ไอทำ
แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึง
มันอยู่ไหน
ไหนหน้าตาเป็นยังไง
แบบนี้
แยกของ ยากกว่า
รอก่อนนะ
ยากกว่า ไหน
ต่อไปใส่เข้า เนี่ยก็เป็นซีกทั้งสอง เอา square square.
Square นี่ square
That's for eating.
พี่ตา
Ice.
มาถึงพรุ่งนี้ก็หมามาก็เซอร์ไพรส์เด็กๆไง
What
แกะออกมาเห็นไหม
is this? What you call a masterpiece? No, this.
The same, 'cause I've loved you for a lifetime. We can run through fire and rain, but it always feels the same. And I waited for a lifetime. So you say you wanna change, but lately things have been the same. And it's
คือผ่ามา 5 วันแล้วก็โดนมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่แต่ปัญหามัน
เนื้อ ส่วนไหนเป็นปลาเนื้อปลา
เจ็ด
<laughs>
ไม่รู้
โอเคครับก่อนเรากลับเดี๋ยวเราไปรีวิวห้องน้ำกันก่อนนะครับอันนี้เหมือนเดิมจากจุดที่ผมกางนะครับนี่นะครับ เดินออกมานะครับ ก็ห้องน้ำ ก็มีจุดเดียวไม่ไกลไม่ใกล้นะครับ เดินผ่านมาก็จะเจอกับ รอยที่เขาตัดกิ่งไม้ไว้ให้เราน่ารักมากจริงๆนะครับ <coughs> เนี่ยเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วครับเนี่ยที่นี่มีห้องพักด้วยนะครับถ้าใครอยากจะมาไม่ต้องกางเต็นท์แล้วเขาก็มีแบบเต็นท์ให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะเต็นท์ให้เช่าก็ กางไว้ เรียบร้อยแล้วนี่ที่บอกค่าเข้านะครับคนละ50 บาทนะครับ อันนี้เป็น ห้องน้ำตอนเช้าน่าจะคนเยอะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ห้องแรกอันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับและที่เหลือก็จะเป็น สุขาก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็นยองๆ ก็มีนะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายก็จะเป็น อาบน้ำเช่นเดียวกัน นะครับ ผมเปิดน้ำให้ดู นี่ ก็แรงประมาณนี้นะครับ น้ำไม่แรงมากแต่ก็อาบได้นะครับ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับประมาณนี้ ก็เนี่ยนะครับ ห้องน้ำ ผมเห็นป้ายตะกี้มีป้ายมีราคาแบบพวกห้องพักนะผมเดินไปหาให้ดูเผื่อ เพื่อนๆคนไหน สนใจจะมา พักอ๋อที่นี่เป็นจุด Dark Sky ด้วยนะใช่เมื่อคืนมืดมากเลยแต่ว่า เมื่อคืนมัน เมฆเยอะหมอกเยอะ นะครับ นี่นะครับก็จะมี ห้องแอร์ห้องน้ำเนี่ย1,200นะครับถ้า3เตียง2,200กระท่อม3คนรวมห้องน้ำ700เต็นท์2คน500นี่คือให้เช่ามีชุด อะไรพวกนี้นะอ๋อนี่ไงค่าเช่าพื้นที่เต็นท์นะครับ200แล้วก็ค่าบัตรเข้าคนละ50 บาท ก็ อะไรประมาณนี้นะครับอรุณสวัสดิ์ครับเรามาสรุป episode ที่2นะครับของทริปการเดินทางด้วย campervan ลงใต้ของเรานะครับเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาแล้วเราก็เล่นอยู่ที่หาดอ่าวนางนะครับแล้วก็เข้าไปเติมน้ำทำภารกิจอะไรที่ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารานะครับ เสร็จแล้วเราก็ ไป เที่ยวที่เขาขนาบน้ำนะครับก็คือนั่งเรือออกไปแล้วก็ปีนขึ้นไปดูในถ้ำนะครับมันจะมีโครงกระดูกใหญ่มาก ไม่รู้ของจริงหรือของเก๊เพราะเขาไม่เขียนนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าน่าจะของเก๊นะครับเพราะมันใหญ่กว่ามนุษย์ปกติน่าจะสัก 3-4 เท่าได้เลยนะครับคือมันใหญ่เวอร์วังมากนะครับเด็กๆก็ ค่อนข้างกลัวนะครับเพราะน้ำมันมืดๆแล้วมันก็มีหุ่นเลยเต็มไปหมดเลยนะครับก็เป็นการออกกำลังเสร็จแล้วเราก็ไปกินข้าวกันต่อที่ร้านมะหญิงนะครับอันนี้แนะนำมากๆนะครับถ้าใครได้ไปที่เขาขนาบน้ำอร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยดีกว่าโดยเฉพาะถ้าใครชอบแบบพวก กุ้งผัดกะปิผัดสตอนะครับ สุดยอดเลยแกงเหลืองนี่ก็แบบสุดยอดมากๆแล้วพี่เขาก็มีแบบกระชังปลานะครับกินปลาขนาดซาชิมินะครับเป็นปลากระมงมั้งถ้าผมจำชื่อไม่ผิด อร่อยมากๆอร่อยมากๆที่นี่ดีจริงๆ <coughs> ผมมากินหลายรอบแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขับรถต่อนะครับมาที่พังงานะครับเรามากางเต็นท์กันที่ อ่าวโต๊ะหลีนะครับก็คือถ้าปักใน Google Map เนี่ยก็คือจุดกางเต็นท์อ่าวโต๊ะหลีมาถึงเนี่ยวันนี้ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ พี่ที่เขาดูแลร้านเนี่ยเขาก็ใจดีมากแล้วก็ล้ำมากเลยครับคือเขาอยากจะให้เราเนี่ยได้จุดที่ดีมากๆนะครับคือมองแล้วแบบว่าเฮ้ยมันต้องถอยรถเข้ามาให้ได้มาแล้วมันต้องได้วิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาเนี่ยเนื่องจากรถเรามันเป็นรถบ้านอ่ะมันใหญ่มันสูงนะครับ เขาแบบตัดต้นไม้อ่ะตัดกิ่งไม้ไม่ใช่ตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้เลยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเอารถเข้ามาได้แล้วเราก็ได้วิวที่สวยจริงๆคือต้องบอกว่าเป็นวิวแบบ360องศาสวยมากๆคุณที่นี่นะครับค่ากางเต็นท์คนละ50 บาทเองถูกมากถูกมากๆนะครับจะดีกว่านี้ถ้าเกิดน้ำอาบเนี่ยมันแรงกว่านี้สักนิดนึงแต่ก็ถือว่าดีมากนะครับน้ำที่นี่เป็นน้ำที่ค่อนข้าง soft นะครับเพราะฉะนั้นอาบแล้วมันก็จะแบบ ไม่สะอาดสักทีอ่ะคือหมายถึงว่ามันจะรู้สึกลื่นๆนะครับบางคนอาจจะชอบก็ได้แบบว่าดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่แน่ใจอันนี้แล้วแต่ ก็ เมื่อวาน วันนี้เราได้ใช้เมื่อคืนเราได้ใช้ เครื่อง generator ด้วยนะครับตอนแรกเนี่ย2คืนแรกเนี่ยคือขับรถแล้วมันก็ชาร์จมาเต็มตลอดเลยครับเมื่อวานไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนผมออกมามันมีอยู่30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วขับมามันก็30%ไม่ขึ้นสักทีนะครับก็เลยต้องใช้ generator ปั่นไฟ ช่วยนะครับ แล้วก็ สำหรับวิธีการผมก็ไม่แน่ใจนะครับตอนชาร์จด้วย generator เนี่ยมันชาร์จเข้าได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าก็แน่นอนว่า ปิดแอร์ปิดอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วผมก็เลยมาสตาร์ทรถนะครับแล้วก็เปิดแอร์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบกลายเป็นดึงกระแสได้น้อยอาจจะเป็นเพราะสตาร์ทรถ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ถ้าให้ผมแนะนำนะครับวิธีที่ดีนะครับคือแอร์ของรถยนต์น่ะตัวรถกระบะเองเนี่ยไททันเนี่ยผมมันเย็นมากนะครับ สตาร์ทรถเปิดแอร์สุดช่วยแป๊บเดียวในรถก็เย็นนะครับแล้วก็ค่อยไปใช้แอร์ของตัว Dometic ก็ประมาณนี้เหมือนจะนอกเรื่องแต่ไม่นอกเรื่องนะครับเพราะว่านี่เราเป็นทริปของ campervan เมื่อคืนนะครับเพลินมีเพื่อนมาเที่ยวที่ภูเก็ตพอดีก็เลยแวะเข้ามานะครับ กินข้าวกับเราด้วยนะครับก็เด็กๆก็นั่งกินในรถเย็นสบายคือต้องบอกว่า หลังจากที่ใช้มา4วันเนี่ยคือชอบมากเลยนะ campervan เนี่ยคือรู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นบ้านเคลื่อนที่จริงๆครับอย่างที่บอกบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันสูงเลยมันเป็นประสบการณ์ครับคือ เราไม่ต้องเช็คอินเช็คเอาท์เช็คอินเช็คเอาท์นะครับ โดยเฉพาะถ้ามาสถานที่เที่ยวที่เราแบบไม่ได้ใช้ facility ของโรงแรมอะครับ คือสมมติบอกว่า อ่ะ จ่ายโรงแรมคืนละ 8,000 เลย คืนละหมื่นอย่างเงี้ย อย่างรถบ้านเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เขามีโปรโมชั่นว่าเราจะ คือจองล่วงหน้านานก็จะยิ่งถูกนะครับ ถ้าเกิดจอง ยิ่งยาวก็จะยิ่งถูกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมๆเนี่ยผมว่าเฉลี่ยเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 6,000 7,000 8,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นที่เขามีนะครับ ถามว่าไปพักโรงแรมได้ดีจริงนะครับ อันนี้ผมไม่เถียงเลยนะครับ ห้องดีอาบน้ำสบายทุกอย่างมี facility มี อะไรนะ มีสระว่ายน้ำมีทุกอย่างอะแต่ว่า ต้องมาลองจริงๆอะถึงจะเข้าใจนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยสบายเฮ้ยดี คือขับรถไปก็ชมวิวนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับแบบเฮ้ยปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำเรามีห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ อยากจะอาบน้ำเด็กเปื้อนอะไรอาบน้ำอยากจะจอดรถเล่น อยากจะนอนที่ไหน อย่างเงี้ยขับรถลงใต้อย่างเงี้ยผมก็ไม่ต้องคิดมากนะครับเดี๋ยวขากลับผมก็ทำเหมือนกันผมก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ดึกๆง่วงละ ก็จอดปั๊มน้ำมันแล้วก็นอนเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ขับรถต่อนะครับ แล้วก็ อย่างเมื่อวานตอนเช้าเนี่ย ตื่นมานี่ก็คือผมอยู่ริมหาดแล้วอ่ะก็คือผมจอดอยู่ที่อ่าวนางนะครับ ลงไปเล่นทรายเล่นน้ำได้เลย เสร็จแล้วก็ขึ้นมาล้างตัวเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อ คือมัน สะดวกมากๆเลยอ่ะต้องบอกเลย มันดีมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ episode นี้ ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ลองมาติดต่อได้ที่บริษัท mind voyage นะครับ หรือใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ ข้างล่างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวเช้าอะไรก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ